สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ออกแถลงการสำนักพระราชวัง เรื่อง สมเด็จพระพันปีหลวง สวรรคตด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษา ปีที่ เก้าสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ออกแถลงการสำนักพระราชวัง เรื่อง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต ระบุว่า ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆ ความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรหลายครั้ง และคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆ ทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต แม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษา ปีที่ เก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพ ถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนัก ไว้ทุกข์ถวาย มีกำหนดหนึ่งปี ตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป
แนวทางปฏิบัติการไว้ทุกข์ถวายความอาลัย สมเด็จพระพันปีหลวง วันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกแปด ประกาศสำนักพระราชวัง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคตด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม พระโสกินิกร ต่างโศกเศร้า และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แสดงความอาลัยบริเวณด้านหน้ารพ.จุฬาลงกรณ์ ทั้งนี้แนวทางปฏิบัติระหว่างช่วงไว้ทุกข์มีดังนี้ สุทธิพงษ์จุลเจิน อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย โพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว วันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกแปด เวลาประมาณ สิบนาฬิกา ถึงแนวทางปฏิบัติในการถวายความอาลัยเสด็จสู่สวรรคาลัย หนึ่ง การไว้ทุกข์และลดธงครึ่งเสา ลดธงชาติครึ่งเสา เป็นเวลา สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่มีประกาศสำนักพระราชวัง ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐทุกแห่ง ไว้ทุกข์โดยการแต่งกายชุดดำ เป็นเวลาหนึ่งปี ภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป ขอความร่วมมือให้แต่งกายไว้ทุกข์ตามเหมาะสม เพื่อแสดงความอาลัย สอง งานหรือกิจกรรมที่ควรงดเพื่อแสดงความเคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณ ควรงดกิจกรรมต่อไปนี้ โดยเฉพาะในช่วง สิบห้า วันแรกหลังประกาศ งดทั้งหมด งานรื่นเริงและบันเทิงทุกประเภท เช่น คอนเสิร์ต งานเลี้ยงสังสรรค์ งานเต้นรำ งานประกวด หรือแข่งขันที่มีบรรยากาศสนุกสนาน เช่น การประกวดร้องเพลง เต้น แฟชั่นโชว์ หรือกีฬาเชิงบันเทิง กิจกรรมส่งเสริมการตลาดเชิงบันเทิง เช่น การแสดงดนตรีในห้าง การจัดอีเวนต์ ไลฟ์โชว์ หรือเปิดเพลงเสียงดังในพื้นที่สาธารณะ ปรับลดรูปแบบได้ งานที่เลื่อนไม่ได้ เช่น งานแต่งงาน หรือพิธีการราชการสำคัญ ให้คงเฉพาะพิธีการทางศาสนา หรือขั้นตอนจำเป็น งดดนตรี งดการตกแต่งฉูดฉาด และงดการเฉลิมฉลอง งานมอบรางวัลหรือประชุมวิชาการ สามารถจัดได้ แต่ให้เริ่มต้นด้วยการยืนสงบนิ่งไว้อาลัย และปรับรูปแบบให้เรียบง่าย สงบ สำรวม สาม การเผยแพร่สื่อและประชาสัมพันธ์ สื่อมวลชนและช่องทางออนไลน์ ควรปรับโทนการนำเสนอให้เรียบ งดใช้ภาพหรือเสียงรื่นเริง สถานีโทรทัศน์ เว็บไซต์ และสื่อโซเชียลต่างๆ ควรเผยแพร่ข่าวสารและสารคดีเฉลิมพระเกียรติ รวมถึงรายการถวายความอาลัยเป็นหลัก ประชาชนผู้ใช้โซเชียล ควรงดโพสต์ หรือคลิปที่ไม่เหมาะสมในช่วงไว้ทุกข์ วันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกแปด ประกาศสำนักพระราชวัง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคตด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม พระสกกินิกร ต่างโศกเศร้า และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แสดงความอาลัยบริเวณด้านหน้ารพ.จุฬาลงกรณ์ ทั้งนี้แนวทางปฏิบัติระหว่างช่วงไว้ทุกข์มีดังนี้ สุทธิพงษ์จุลเจิน อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย โพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว วันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกแปด เวลาประมาณ สิบนาฬิกา ถึงแนวทางปฏิบัติในการถวายความอาลัย เสด็จสู่สวรรคาลัย หนึ่ง การไว้ทุกข์และลดธงครึ่งเสา ลดธงชาติครึ่งเสา เป็นเวลา สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่มีประกาศสำนักพระราชวัง ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐทุกแห่ง ไว้ทุกข์โดยการแต่งกายชุดดำ เป็นเวลาหนึ่งปี ภาคเอกชนและประชาชนทั่วไป ขอความร่วมมือให้แต่งกายไว้ทุกข์ตามเหมาะสม เพื่อแสดงความอาลัย สอง งานหรือกิจกรรมที่ควรงดเพื่อแสดงความเคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณ ควรงดกิจกรรมต่อไปนี้ โดยเฉพาะในช่วง สิบห้า วันแรกหลังประกาศ งดทั้งหมด งานรื่นเริงและบันเทิงทุกประเภท เช่น คอนเสิร์ต งานเลี้ยงสังสรรค์ งานเต้นรำ งานประกวดหรือแข่งขันที่มีบรรยากาศสนุกสนาน เช่น การประกวดร้องเพลง เต้น แฟชั่นโชว์ หรือกีฬาเชิงบันเทิง กิจกรรมส่งเสริมการตลาดเชิงบันเทิง เช่น การแสดงดนตรีในห้าง การจัดอีเวนต์ไลฟ์โชว์ หรือเปิดเพลงเสียงดังในพื้นที่สาธารณะ ปรับลดรูปแบบได้ งานที่เลื่อนไม่ได้ เช่น งานแต่งงาน หรือพิธีการราชการสำคัญ ให้คงเฉพาะพิธีการทางศาสนา หรือขั้นตอนจำเป็น งดดนตรี งดการตกแต่งฉูดฉาด และงดการเฉลิมฉลอง งานมอบรางวัลหรือประชุมวิชาการ สามารถจัดได้ แต่ให้เริ่มต้นด้วยการยืนสงบนิ่งไว้อาลัย และปรับรูปแบบให้เรียบง่าย สงบ สำรวม สาม การเผยแพร่สื่อและประชาสัมพันธ์ สื่อมวลชนและช่องทางออนไลน์ ควรปรับโทนการนำเสนอให้เรียบ งดใช้ภาพหรือเสียงรื่นเริง สถานีโทรทัศน์ เว็บไซต์ และสื่อโซเชียลต่างๆ ควรเผยแพร่ข่าวสารและสารคดีเฉลิมพระเกียรติ รวมถึงรายการถวายความอาลัยเป็นหลัก ประชาชนผู้ใช้โซเชียล ควรงดโพสต์ หรือคลิปที่ไม่เหมาะสมในช่วงไว้ทุกข์ สี่ การแสดงความอาลัยของหน่วยงาน สามารถเปิดสมุดลงนามถวายความอาลัย ที่ทำการของหน่วยงานหรือสถานศึกษาได้ ติดริบบิ้นสีดำหรือโบดำ บริเวณหน้าอกซ้ายของชุดสุภาพ หากมีการจัดกิจกรรมสาธารณะ ควรเปิดด้วยการยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที พร้อมกล่าวถวายอาลัยอย่างเหมาะสม